ใส่ชิ้นอยู่ใส่แตงโมอยู่ใส่ปะ
เป็นหยัง
ไม่ข้าง
ฮะ พี่อยู่ไหน
บักเตเป็นหยัง
นี่เลย เฮ้ยผีผีผีไอชิบหายแล้ว เขาว่าแตงโมมันมีของดีไหนมันได้อะไรวะของดีอยากรู้จริงๆเลย
อะไรวะ
ตอนไหนแตงโมมันเกิด
โอ้โหแตงโมพ่องอะได้ร่มชูชีพไอ้สัตว์
ฮะ
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
แสดงว่าร่มชูชีพขายได้ราคาดีนะ
เฮ้ยเราอยู่ที่มันเป็นของเก็บไม่ได้นี่ต้องตายอย่างเดียว
นี่ไงอยู่กระเป๋าแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
พูดไม่ได้
เดี๋ยวเคลียร์ผีกันเคลียร์ผีกัน อันน่าจะเอามีดมานำหน่อย <laughs> ตายแล้วชิ้น
เตไปแล้วเต
ตายแล้วเตะศูนย์มาตายไป
อ๋อมันตายดูเต มันทันเตะมัน
อ๋อบิววิ่งมาแค่เบสิกอะ
โอ้โห
อะไร
โหได้ของโคตรเยอะเลยชิน
ได้เลย
มาเก็บมาเก็บ
ได้ปืนไหม
บ่ได้บ่ได้มาเก็บแล้วก็ว่าไปขายมาเก็บแล้วว่าไปขาย
ได้ปืนไหม เกไฟ
เดี๋ยวขอมันดีบ่มันดีบ่
มันเอาไว้ ทำบ้านไว้สุดท้ายอ่ะ
มันดีแต่
เอาอยู่ดีก็มืดเอา
สรุปมันดีเนาะ
ดีดี
โอเค ว่าไปเอาโพสแป๊บ
ที่ไหน
Here's what I've got. Let's see what you have.
อ้าวทำไมแกไฟมันขายยังไงเนี่ย แกครับ
ร้าน
แกไฟมันขายตรงไหนครับ
อ่า น่าจะร้านปืนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด
Make sure to stop by.
ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้มันเทสดีจังวะ
What's up?
อือ
If you're trying to rob the place, I guarantee you, guns come unloaded. That thing registered? <laughs> Kidding. Nobody cares.
โอ้ เชี่ยได้ตั้ง3,000ป้าตัว อุ้ยได้13,000มาครับดำรู้เส้นทางรวยแล้ว
อืม ดำพัฒนา
ดำเกิดการพัฒนานะครับ
Guns come unloaded.
พี่อยู่เวทเมลอนไหนเวล
That thing registered?
บีสอง
กลับมาแล้วกลับมาเอาโพสละเดี๋ยวเราไปพร้อมกันอีกรอบก็ได้
Kidding.
พูดมันยังพูดมันยัง
Nobody cares.
บีหนึ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยชิน
เอาพูดไป ซื้อทองด้วยก็ได้ไปเกิดบ้าน
แมนซื้อทองไปกัน ปัตเตอร์
โอ้โฮ เจ๊
อุ้ยตังเป็นแสนแล้วครับทุกคน
ขอ10,000เดียว เบาดูครับ
มาครับดำรู้เส้นทางรวยแล้ว
ไม่ไหวเลย
วันนี้สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีวัยรุ่นชาวSCUMนะครับผมจะพามาฟาร์มตังนะครับ
ฟาร์มไงครับ
นี่ครับวิธีฟาร์มคือค้นแตงโมนะครับ อันนี้ไม่ใช่แตงโมนะครับอันนี้ไม่ใช่แตงโม ค้นไม่ได้
มันเป็น safe zone เหรอ
เป็น safe zone นี่นะครับ
มันใช้ปืนไม่ได้เหรอ
แกไฟก็จะตกแท่งละประมาณ เท่าไหร่นี่แหละครับจำไม่ได้ 3,000
3,000
อืม
เอ้ายิงทำไม ผีแลนไส้เต็มเลย
ก็ยิงได้นี่ safe zone บ่ บ่ ใช่ละ
ข้างหลังก็ผีอะเต็มอยู่นะ
ไหน เฮ้ยโอ้ยพวกไม่งจำสแกร์เฮีย
เอามันคือไม้แต่โดนละชิหัวตาเล่นเดือดเนี่ย
เออโฮเทลเดอร์
ผีบอลเล่นเดอร์โอ้ยผีเสียบไม้
เราไม่เข้า
ซอยเนี่ย ตัวปีปืน <laughs>
มันก็ตีเราไม่เข้านี่
อ๋อเอ้าเออวะมันตีเขาว่าเขานี่วะ แล้วดำจะตื่นตกใจทำไมวะ
โอ้ตีไม่เข้า
<chuckles> ดำแตกตื่น
โอ้ย
ดำแตกตื่น
จั่งซี้ล่ะดำมัก watermelon
วายนิกาหรือโบเตอร์ไม่รอดนะ
โหดูชุบ
วิ ผมเอาบัตรเครดิตมาด้วยไอ้เหี้ย เวลาเจอคนแบบปุ๊บเขาเอาพูดรถแล้ว
หักทิ้งเลย
โอ้ยดำชี้เส้นทางรวยนะครับ
<chuckles>
Watermelon นะครับ
Why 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 black person like watermelon
นะครับ สาเหตุที่ดำชอบแตงโมนะครับ
อืม
นะครับ
แล้วก็โหลดไหม
เรา จะพามาดูผลประกอบการจากการขายแกไฟนะครับ
ต้องขายที่ไหนครับค่อยรวย
ขายที่อาโมรี่นะครับ
อืม
เพราะว่า เพื่อนๆในเซิร์ฟได้บอกผมว่าขาย อาโมรี่จะได้ราคาดีสุดครับมันจะตกก้อนละประมาณ 3,000
เยส
Stranger.
นะครับมาดูผลประกอบการนะครับ
Guns come unloaded. That thing registered?
3,000 ก็เฮียแล้ว 2,000
Kidding. Nobody cares.
นะครับ
ราคามันลงแล้วแต่
เฮ้ยขายเขาแบ่งได้เลยนี่หว่าก็ดีแท้
เอาเลย
ว้าว 200,000
ดำตื่นตระหนกดำไม่เคยเห็นมาก่อน
ว้าว <laughs>
ยิ้มหวานเลยอะ
ดำยิ้มหวานเลยดำได้รถแล้ว ดำรวย
ไม่รู้
ใช้ทองเท่าไหร่เกิดบ้านนะ
เฮ้ยเฮ้ย ชิจินมีคนดีมีคน
หรอ
แก้ผ้าแก้ผ้า
<laughs> เอาเลย
ลิงลิงลิงไอ้เหี้ย
เฮ็ดหยังนี่ มึงเฮ็ดหยังดิ
เจอคนอยู่สวนแตงโม มันแก้ผ้า
เย้ยไอ้กูเป็นลิงแล้วอะ โอ้ยหนาว
ชี้อยู่ใส่ชี้อยู่ใส่
ผมยังไม่ได้ไปเลย
เปิด
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเรื่องมันบอก
ไมค์เลย
พี่อยู่ไหนนะสนามบิน
อยู่วะ
อยู่สวนแตงโมเสร็จแล้วผมเดี๋ยวอีกคน
ไหนนะ
เฮ้ยเปิดเปิดไมค์เปิดไมค์เปิดถามมันเปิด
บีหนึ่งใช่ไหม
พี่
ไมค์เปิดไมค์
บีหนึ่งใช่ไหมแตงโมบีหนึ่ง
เออ แมนแมนแมน มึงตายเอาบักฮานี่มึงตาย อุ้ยเฮียแม่งต่อยแรงจัด ดิโดนกูไปสองมัด เอาดิ เอาดิ
<laughs> ชาวเผ่ากับลิง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เพื่อนเมือง
มาดิไอ้เหี้ยเจอกูเซียนชาโดไฟเก่าไอ้สัตว์ มันหนีแล้วไอ้เหี้ยมันหนีแล้ว มันหลายชิ้นซอยเนี่ย มันหลายมันหลาย
ไอ้เหี้ยซันฟอร์
กำลังมันยิงได้ไหมอ่ะมีปืนได้ไหม
ซันฟอเรส
ตีกันตีกันตีกันมึงตาย มันกากระเบียงแล้วมันกากระเบียงแล้ว กูแทงชุดเต็มก่อนนะอันดับแรกอะ
จุดเต็มตายแล้ว
เอ้า มันได้แต่กำปั้นดิ เฮ้ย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  มิตร damage มัดเดีย เอาดิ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 
ไม่เอาแล้ว
เอาดินะฮะฮะ
เออใช่สู้ไอ้กูบ่สู้ไอ้กูบ่
มาแล้วอยู่ไหน
เด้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 
มึงสู้ไอ้กูล่ะเฮ้ยเอาโอเค มันแทงเขามันแทงเขา
มาแล้วมาแล้ว
สองสองไอ้เหี้ยกูโดนลุมกูโดนลุม กูโดนลุมไอ้สัสกูโดนลุม
โบวิ่งหาผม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  มันยิงปืนได้ไหมเนี่ย
คิดตัวสวยเนี่ยมัน
วิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผม
เออมันต่อยแล้วมันต่อยแล้วไอ้เหี้ย ไปรุ่นบ็อกซิ่งไอ้สัส
To the joy
มันต่อยกัน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มันยิงเข้าไหมเนี่ยปืนเนี่ย
บอมันยิงคนบ่เขา มีแต่ damage กำปั้น
อ๋อยิงเขาไม่เข้า
ไอ้เหี้ยนี่มันจะเตะมาโคมันจะเตะมาโค
ไอ้ยอมมันมาไอ้ยอมมันบ่
ผีตีบ่เขาอีดีวะ ยิงผีก่อนนะ
I love my
นี่กูล่อซื้อโดนกูล่อซื้อลูกบ่ออกดิลูกบ่ออกดิ
เจอปืนมันยิงไม่เข้า
นี่เออเจ้าตายนะเจ้าตายนะ
บ่ตายบ่ตาย สุดเสียวไผว่าอยากให้มาสุดเสียว ไอ้เหี้ยแตงโมเดือดไอ้สัตว์สวนแตงโมเดือด ไอ้เหี้ย
มึงตีกันไหนเอ้ย
ตีกันที่สวนแตงโมว่ะ
ที่ไหนละ
ตรงนี้ไอ้เหี้ยเมื่อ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 ยเอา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  จิตเตียวจิตตัวยาวจิตต่อยไอ้เหี้ยมันสาว
เซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิงเห็นเดินข้างหมดเลย เอาหลุด
เรียเลยดิ
ไปแล้วจ้า
โดไปเลยดิ
มัน ไอ้เหี้ยนี่มันจกปูนไอ้สัตว์ไอ้จกปูนไอ้เหี้ยนี่มึงตายมึงจกปูนเด็มึงจกปูนเด็
ไปละ ตัวให้
ไอ้นี่จกปูนเด็
มันได้เลยนะพี่
อุ้ยเหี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 ้ย
ไปตรวจได้ตัวแตงโม
มัน
ตัวแตงโมได้หรือเปล่า
มีปูนมันมีปูนไอ้ฮานี่ต่อยแอดวานมันต่อยแอดวาน
ใช่ใครมาอ่าน
กูวาบละกูวาบละ อือ ว้าฮ่ากูวาบหนีได้ ก่อน
เรื่องละ
ไม่มีคน เอาหนีเหรอเอ้ยมันมัดเป้ามันมัดเป้าเอาดีเอาดี อย่ามันหนีไอ้สัตว์นี่
มันเปล่า
มาดีเต้มา
ยี่ใส่ยี่ใส่กำลังไป
มัน จูผีอยู่มันจูผีอยู่ ต้องซื้อนี่เลยมา
กำลังออมมาอยู่
เดี๋ยวมันสองกระเป๋าเลยไอ้เฮียนี่รวยแท้ เฮียไฟสองกระเป๋าอ่ะไอ้เฮียนี่
อย่าทำผมเลยครับพี่ชายได้โปรดผมเพิ่งเล่นใหม่
ไปละ
โอ้เดี๋ยวผมให้ตังค์175 บาทครับหยุดก่อนครับหยุดก่อน เอาตังค์ผมหายครับ ผม
ผมเพิ่งเล่นใหม่ขอโทษครับ
อ๋อผมขอ
โอเคครับคุณครับ
หุ้นส่วนได้ไหมครับสัก10%
เลย
ชีวิต
ครับ
ชีวิตอย่าปานี
ขอปูนสักสี่ก้อนได้ไหมครับ
อย่าปานี ชีวิตชีวิตอย่าปานีสามสองหนึ่งเอาเลย
ได้ครับ โอ้ยอย่าเลย
อย่าปานีพี่วิทย์อย่าปานี
มันมูนะมูนะ มูนะไอ้เหี้ย มูนะมูนะ
มูมามูมา เฮ้ยปล่อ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 ย
ผมไม่ได้ต่อยนะครับไอ้เสื้อขาวมันต่อยนะครับไปต่อยไอ้เสื้อขาวเลย
มาค่อยกิน ไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องนะครับ
เออ เรามาสงบศึกกันดีกว่าครับเราไม่ควรจะต่อยกันนะครับ มันคนละตีกันมันก็ ต่อยไอ้เหี้ยนี่ดิไอ้เหี้ยนี่มัน
เฮ้ยตาย
ตายแล้วเอ้ย เออ
เฮ้ยสลบสลบ
เอ้ยเอาเลยเอาเลย
เอามาดู
อุ้ยน่าจะหยิบกระเป๋าว่ะเฮียโคตรเสียดายเลย
ตายไปเอามาดู
เฮ้ยได้กระเป๋าเลยได้กระเป๋าเลย กระเป๋าบ่มีเฮียอะไรเลยไอ้สัส
เออพี่ไปซอยนะซอยนะซอยนะ หลังเขาหลังเขาไอ้
โดนลุมโดนลุม
วิ่งมาถอยวิ่งมาถอยไปไปไปมันกัน Welcome to the SCUM โอ้ยเมื่อยแล้ว โอ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณครับผมไปแล้วครับ
เจอกันครับไอ้เจอกันตอนนี้แหละมาตอนนี้แหละ วาบวาบดิ มึงยังเอาต่ออยู่ดิ
มันไม่ drop แล้ว มันไม่ drop แล้วจะตีกันทำไม
เอา ลิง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 แตกตื่นแตกตื่น
กูโมโหไอ้เชี่ยนี่ว่ะมึงต่อยไม่เลิกเลยไอ้สัตว์นี่ เออต่อยแมงดิต่อยแมงดิหึ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่ ตายซะมึง
ถอนแล้ว กลับมัน
แหม
ตาย ตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วว่า
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
วาบหนีเลยวาบหนีเลย
ว้าวขอกระสุนได้
เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ผมมีของขวัญให้ครับ
มาละมาละ ไปไปไปนี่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 
โอ้นี่ครับเอาไปเลยครับผมแลกหุ้นส่วนกับแกรไฟ4อันนะครับได้ไหมครับ
เอาไปนี่เอาไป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 
เฮ้ยมันให้ อ้าวไอสัตว์เด้ง
เดี๋ยวเกือบตายอย่างที่แล้ว
โอ้ย เราได้กระเป๋าตั้ง2อันเลยโอ้ยคุ้มจัดจัดเฮ้ยบัตรทองไอ้เชี่ย ว้าว
ไปรอรหัสไหมล่ะไปรอรหัสไหม
ขอแล้วกัน เป็นก็ต้องไปลองกันดิ
49
อ่า
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้ว่ะ
ห้าห้า
สอง
บ่ได้